เออ เขาไม่ตลกเปล่าเนี่ย
ไอ้ดู
มันคือการแสดงเรียนเอก acting ที่เรียนตั้งแต่
เฮ้ย โหซูมกันยับเลยซูมกันยับเลย
21 minutes until I gotta go, so I told that girl I'm gonna slaughter it.
กูพอดีกว่าไอ้เหี้ย ว้าว
มือสองมือมันจะมีเครื่องดนตรีแต่ละ
ยุ่ง ไม่มีใครมาเลย ไปไปไป
คือที่อะไรคืออะไรสวัสดีครับขอดูที EP ที่เท่าไหร่ไปดูที่คลิปเอานะครับผม
11ครับ11
ครับ
อันเนี้ยเนี่ยผมได้โพสต์ไปอยู่ประมาณนู่นอ่ะ29 สิงหาปัจจุบันนะ22 กันยานะครับเพิ่งได้ถ่ายว่าตอนนั้นนายขอดูคลิปตลกหน่อยคลายเครียดช่วงนั้นแบบตึงตรงนั้นเรียนเยอะตอนนี้ก็เรียนเยอะตึงเลยแบบว่ามาดูกันเอาดูตลกตลกหน่อยไว้ช่วงนี้ไม่รู้จะตลกหรือเปล่านะ
ยัง
ช่วงนี้ชีวิตคิงเป็นไงบ้างตลกไหม
ชีวิตไม่ยังกับเรื่องหนังตลกเลยครับ
เศร้าเลย พอพูดดูเศร้าเลยตลกไหมช่วงนี้ตลกไหม
ก็ ตลกดี
ทำไมเศร้าอีกแล้วพูดแล้วดูเศร้าเลยตลกไหม ตอบก่อนถาม อ่ะเขาดูกันดีกว่าเรามาดูกันดีกว่ามีแบบคลิปอะไรตลกตลกให้เราดูไหมไม่เกรงใจหลักฟิสิกส์เลยนะฮะ
ไม่พูดกันไปทำไมวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเทเน็ตปะเนี่ย
คืออะไรมันมีแรงดึงดูดเข้าไปเมาเนี่ยเขาเมาวะเนี่ย
ไอ้ดีเปล่าแกล้งโดนรถชนเปล่า
มีคนเห็นเธอที่เยอรมัน
ยายเซิร์ฟ
อันนี้ซึ้งมากเธอเฮ้ยต้องดีแน่ๆเลย
เฮ้ยอันนี้กูชอบอันนี้กูชอบ ทุกครั้งที่ผมออกกำลังกายผมเห็นพี่คนนี้ยืนอยู่ แกไม่มีไม้ไม่มีเงินซื้อ ผมเลยตัดสินใจไปซื้อไม้อันใหม่ให้
กูดูแล้วไอ้เหี้ย
วันนี้เขามาอย่างเคยผมเลยเรียกเขา ผมซื้อไม้แบตมาให้เขาเป็นของขวัญ
ซึ้งไว้
เย้ดูยิ้มดิ โอ้กอดเลย ดูสีหน้าเขามีความสุขที่ได้รับ เขาจะได้เล่นเหมือนคนอื่น เยี่ยม ลุยเลยพวกเล่นเลย
มันจะอยู่เนี่ย
แล้วจบโคตรสวยอะสุขคือการให้ยิ่งให้ยิ่งได้รับเย้เด้อ
มันแซ่บอ่ะ
มึงอยากกินลำโพงไงสัตว์
เอาไปเดี๋ยวไป
คนมันแซ่บอ่ะ
มึงอยากกินลำโพงไงสัตว์ มึงอยากกิน มันไม่ใช่ของกินนะมันคือของร้อง
ของร้อง มึงดูเพลงนักร้องนักร้อง
โอ้โห acting คิดง่าย
โคตรได้
ฟังเสียงทำแก
ตัวมาไม่ธรรมดา
ไม่เท่าข้างหน้า
กูชอบ
คนมันแซ่บอ่ะ
มึงอยากกินลำโพงใน
สเวตแต่เด็กเลย
อันนี้เอ้ย โหซูมกันยับเลยซูมกันยับเลย เอ้ย โหซูมกันยับเลยซูมกันยับเลย
แค่เธอส่งยิ้มมา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย
อีกอย่างหนึ่งตอนซักผ้า
ทำให้คนหนึ่งกลายเป็นคนใจ ง่ายชอบเธอง่ายได้ตกหลุมรักแบบความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจให้ฉันคนนี้ไม่ทำอะไรฉันไม่เข้าไปใกล้ไว้แล้วเธอ ผมไม่ไหว
มึงหมูต่างอะไรเนี่ย
เมื่อเดินผ่านคนที่แอบชอบคล้ายๆกันเมื่อกี้คล้ายๆกันบนอ่ะ
มารีสวยมากเลยเป็นคนเดียวที่กูเห็นหน้ากูก็ขำเลย
กูขอ search หา ขอหาก่อนมีอันนึงที่กูอยากให้ดูมาก มีแค่สมัยไหนมันนะขอหาก่อนนะ
ไม่นานสมัยมีมเลย
ดังจัดๆนี่ เขาฟางมัดฟางอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้แล้วเฮียมัดฟางนี่ของเพื่อนผม น่าเขียนมันก่อนอย่างเงี้ยหรอ
ใช่
กูจำหน้าเก่าไม่ได้หรอ
เมื่อก่อนมันหล่อกว่าตอนนี้ เรียกได้ว่าจำอะไรแต่เด็กนะเพื่อนผม
ชอบ ดังมากคลิปนั้นดังมากเป็นมีมเป็นไวรัล เขาบอกว่าโคตรตลก
ตลกข่าว
ตลกลำโพงแตกเลยเฮีย
อะไร
Hey guys
ไอก่อนอะไรนะ
Hey guys
Hey
Thailand
Welcome to Thailand
My name is
My name is สมหวังศรีสบายค่ะ
And you can call me
My and you can me
And you can call me
ยาย and มู can me
Okay, thank you.
โอเค thank you โอเค
Yes. Thank you.
Thank you.
Thank you แปลว่าขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
Thank you.
Thank ไม่ต้องแลกลิ้นด้วย
เดี๋ยวทำไมหลังๆเป็นเงี้ย
บ้าค่ะ
ไอ้นี่ได้นี่ได้นี่ได้
อีกทีอีกที
21 minutes until I got go, so I told that girl I'm gonna slaughter it.
บ้าค่ะ
กูพอดีกว่าไอ้เหี้ย
การข้ามถนนของหมาตัวนี้
กระเพกกระเพก
เดินดีๆเลย
กระเพก เดินดีคนไม่ครับกระเพก
เดินพิ้วไปเลย เอก acting นี่คือบุรีน้อง
อันนู้นหมาหลอกอันนี้หลอกหมาไอ้เหี้ย
ละมอ
เขาไม่ตลกป่ะเนี่ย
ไอ้ ดู อ๋อไอ้ปอยไอ้ปอยไอ้ที่พี่หูพี่อะไรเอาออกอะ
เขาไม่ตลกป่ะเนี่ย
ไอ้ดู มันคือการแสดงเรียนเอก acting ที่เข้าใจ ไอ้เหี้ยเอ้าหน้าสวยกว่าผู้หญิงบางคนอีกนะเว้ย
เอาหัวใจมาหัวใจ ถ้าไม่ควรได้นี่กูทำเป็นลมอะ เวลาเป็นลมไอ้แบงค์ต้องช่วยมึงใช่ไหมท่านี้เลย
ได้กันได้
จบดีเป็นจังหวะได้เยอะ
ชอบความมือเดียวอ่ะ
ไอคนอยู่ข้างบนไม่ต้องดึงอารมณ์หน่อย
จิตใจ
คุณน้องเจมส์ด้วยนะคะที่ชื่นชอบพี่สไปร์นะคะ วันนี้ก็เลยมีบทเพลงนะคะมาร้องให้ฟังกันแบบว่าจะได้เคลิ้มแล้วก็ยิ่งชอบกันมากขึ้นนะคะอ่ะก็เป็นชื่อว่าว่างแล้วช่วยโทรกลับนะคะ ว่างจริงๆมีคนอื่น ต่อสายเธอ เธอ
ฝรั่งชอบฝรั่งชอบ
ได้
เฮียใจจะขาดวะเฮีย
ฝรั่งชอบฝรั่งชอบ
ร้องไห้
ฝรั่งชอบ
น้ำตาไหลเลย
ไปนะครับ ถ้าคนมันรักกันจริงอ่ะ มันต้องอย่าลืม กินมะม่วง ฝากไว้นะครับ ถ้าคนมันรักกันจริงอ่ะ มันต้องอย่าลืม กินมะม่วง อย่าลืมกินมะม่วง
ทำนิ่งดีทำนิ่งดี
ไอ้เฮียแต่ว่าวันนี้ส่งมามีคุณภาพอยู่นะหาเกือบทุกอันเลยอีกนึงจะหมดละ
รู้เรื่องว่าบิ๊กไบค์
โอ้ย
โอ้ย
Bitch, all y'all bitches was wrong. Talking about I fell off. You ain't even get on. Bitch, bitch, y'all. All y'all bitches is precious. Way up here to say jealous. All y'all bitches is jealous. Bitch, bitch.
กูว่า
เหี้ยฝรั่งคนนิ่ง
เอ้ยกูโคตรชอบดูอันเนี้ย
นี่ว่า
โคตรชอบดูของตลกหกฉาก
ไอ้เติ้ง
หกฉากมัน
ชอบมาแล้ว
ไอ้โตยาฉากครับอาจารย์
จัดให้
เฮ้ยอย่าโต้
น้องน้อง เพื่อนพี่ชอบ
โต้ยา
ถึงเพื่อนพี่อาจจะหน้าตาไม่หล่อรูปร่างไม่ดีอะถึงจะอ้วนไปนิดนึงมีไขมันตรงพุงรักแร้เหม็นปากก็เหม็นตัวก็เหม็นมีขี้คายตรงตามลำคอมีต่างคางตรงข้ามขาเนี่ยแต่ว่ามันรักน้องอะมันชอบน้องมากเลยอะ
โอ้
ไม่เป็นไร
มึงจะพูดเพื่ออะไรเนี่ยผู้หญิงเนี่ยก็ต้องมาชอบกู
เราชอบว่ะ หามานานแล้วผู้ชายแบบนี้กินข้าวห้องเราวะ
เจ๋งเปล่า
อยากกินมาม่าวะบ้านเรามีมาม่าเอาปะ
ไปดิ
เฮ้ยไปดิ
สายมากเพื่อน
มึงจับมือกันเลยเหรอ
พอดีกว่าหมดแล้วนะทุกคนนะคลิปในวันนี้นะครับก็ได้เสียงหัวเราะไปเยอะมากใช่ไหมว่าคลิปในวันนี้คุณภาพอยู่เหมือนกันนะที่แบบเอาตลกตลกนี่คุณภาพมากเลย EP หน้าขอเป็นตลกอีกแล้วกันแต่ว่ายังไม่รู้จะทำตอนไหนเดี๋ยวผมไปพิมพ์มาอีกทีนะเอาว่าแค่นี้ก่อนแล้วกันวันนี้ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย